ถ้าไม่เป็นการรบกวนพี่ๆมากเกินไป รบกวนช่วยกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ กดเลยครับ กดเลย
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LongMaDu ค่ะ สำหรับ อี พี นี้เราเดินทางมาที่จังหวัดราชบุรีเมืองโอ่งค่ะและใช้เวลาเดินทางมาจากบ้านเราที่กรุงเทพประมาณ สองชั่วโมงครึ่งโดยประมาณค่ะ มาที่ตำบลบ้านบึงจังหวัดราชบุรีค่ะสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมาแคมปิ้งกันที่ลานศิลาแคมปิ้งพาร์คจังหวัดราชบุรี เป็นลาน feel แบบ เนินเขาค่ะ เป็นลานที่มันจะเป็น step step แล้วก็ชมวิวด้านหน้าวิวภูเขาสวยๆ เดี๋ยวยังไงหน้างานเราพาไปดูกันค่ะว่าบรรยากาศจะดีขนาดไหนสำหรับลานศิลาแคมปิ้งพาร์คจังหวัดราชบุรีค่ะสำหรับการเดินทางวันนี้ค่ะ เราเดินทางสบายๆผ่านถนนช่วงพุทธมณฑลเข้ามาจังหวัดราชบุรีค่ะ รถก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่เพราะเราออกมาก็วันอาทิตย์แล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนสิงหาคมค่ะ เข้าปลายเดือนแล้วหน้าฝนเต็มที่เลย แต่ว่าบรรยากาศวันนี้ก็ยังโอเคอยู่ ท้องฟ้ายังเป็นใจให้เราสำหรับการมาออกทริปแคมปิ้งของเราภายในวันนี้ค่ะ หวังว่าวันนี้อากาศจะสบายๆ กลางคืนเห็นว่าช่วงนี้มีฝนตกค่ะ ก็ดีนะ การกางเต็นท์หน้าฝนที่มีฝนตกพรำๆค่ะ ได้บรรยากาศอากาศก็จะเย็นสบายขึ้น นอนหลับสบายขึ้น ตอนเช้าก็มีโอกาสได้เจอหมอกด้วยค่ะ ถ้าฝนตกช่วงกลางคืน แต่ละฤดูก็จะมีข้อดีต่างกันไปค่ะ แล้วแต่ใครชอบแล้วก็ออกไปสัมผัสบรรยากาศแล้วก็เก็บความสวยงามของทุกฤดูกาลมาฝากให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ลานกางเต็นท์ของเราวันนี้แล้วค่ะ ที่นี่คือศิลาแคมปิ้งพาร์คค่ะ อยู่ที่อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีค่ะ เราเดินทางมาเนี่ยถนนดีตลอดเส้นทางเลยค่ะ ลานกางเต็นท์เนี่ยจะอยู่ด้านหน้าของอุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจันเลย ถ้าใครกลัวงงก็สามารถขับรถมาทางป้ายของอุทยานเฉลิมพระเกียรติไทยประจันได้เลยค่ะ ก็คือเข้ามาทางเดียวกันเลย เพราะว่าปากซอยเนี่ยข้างหน้านิดเดียวก็เป็นป้ายอุทยานแล้วค่ะ ตอนนี้ถึงแล้วเวลาตอนนี้คือบ่ายสองยังร้อนอยู่เลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวบุ้งพาไปเดินดูวิวของลานรอบๆกันก่อนนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้บุ้งพาทุกคนมาอยู่ด้านหน้าทางเข้าของศิลาแคมปิ้งพาร์คจังหวัดราชบุรีค่ะ ทางเข้าของที่นี่เนี่ยสวยงามแล้วก็ร่มรื่นมาก อย่างที่เราเห็นด้านหลังบุ้งถนนดีมากค่ะ เป็นถนนคอนกรีต แล้วก็มีต้นไม้สองข้างทาง feel แบบขับรถเข้ามาผ่านอุโมงค์ต้นไม้ ทางเข้ามาไม่ยากเลย สะดวกสบาย มีเป็นทางดินนิดนึง แต่ว่าที่นี่เขามีการโรยหินเกล็ดปรับพื้นทางเอาไว้ค่ะ ดูแล้วช่วงฝนตกก็สามารถขับเข้ามาได้สบายๆ ไม่น่าจะมีการชื้นแฉะแต่อย่างใดค่ะด้านหน้าสวยงามค่ะ มีการจัดสวนสไตล์สวนหินไว้ตามชื่อเลยค่ะ ศิลาแคมปิ้งพาร์ค วันนี้เราเข้ามาเป็นวันอาทิตย์ค่ะ ดูแล้วจะได้เหมาลาน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันนี้จะมีแนวร่วมเข้ามาแคมปิ้งเป็นเพื่อนเราไหม หรือเราจะเหมาลานกันเลยหนึ่งเต็นท์ค่ะ สำหรับลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะ จะแบ่งออกเป็นสองโซนค่ะ ก็คือมีโซน A กับโซน B การเข้ามาที่นี่เราจะต้องจอง แล้วก็จะมีการจองล็อกเข้ามาเลย ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องรีบร้อนค่ะ เข้ามาเร็วหน่อยก็พามาดูลานรอบๆกันก่อนค่ะ สำหรับที่จอดรถที่นี่นะคะ ก็มีให้บริการได้หลายคันเหมือนกันค่ะ ด้านบนนี้เนี่ยจะเป็นที่จอดรถที่ติดกับลาน A เลยค่ะ อยู่ด้านบนเลยติดถนน แล้วก็ลานจอดรถตรงนี้ตรงข้ามกันใกล้นิดเดียว แล้วสุดทางก็จะมีห้องน้ำค่ะ สะดวกสบายดีค่ะตรงลานจอดรถเนี่ยเท่าที่สังเกตเห็นนะคะ นอกจากจอดรถห้องน้ำที่อยู่ใกล้กันแล้วเนี่ยยังมีจุดทิ้งขยะค่ะ ซึ่งจุดทิ้งขยะจะแบ่งออกเป็นสองจุดที่เห็นจากของลาน A นะคะ ก็คือตรงนี้มุมขวามุมหนึ่ง แล้วก็มุมซ้ายอีกมุมหนึ่งก็ดีค่ะ ทำให้มีที่ทิ้งขยะมากขึ้น สะดวกสบายไม่ต้องเดินไกลค่ะ คราวนี้เดี๋ยวมุ้งจะพาไปดูลานกันค่ะ ลานที่นี่เป็นลานพื้นหญ้าค่ะ หญ้าสวยมากๆ ดูนุ่มฟูมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปหาทางลงกันก่อนนะ บุ้งพาไปดูลาน A ก่อนค่ะ สำหรับวันนี้เราจองมาเป็นลาน เอ สิบ เพราะว่า พี่แอดมินแกแนะนำว่าถ้าอยากได้วิวสวยๆ แล้วก็ได้ option เป็นศาลาด้วย ก็แนะนำให้เป็น เอ สิบ ค่ะ จะเป็นล็อกที่อยู่สุดลาน A เลยค่ะ อยู่ตรงข้ามกับห้องน้ำ เดินใกล้แล้วก็วิวสวย แต่โดยรวมแล้วมองจากลานข้างบนนี้ขอให้เป็น เอ หนึ่ง ก็วิวสวยค่ะ เดี๋ยวบุ้งไปดูพาไปดูวิวนะ วิวตรงนี้สวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้คือลานค่ะ ลาน A ค่ะ และนี่ คือวิวหน้าบ้านของเราวันนี้ค่ะ สวยงามโล่งกว้างสุดลูกหูลูกตามากเลยค่ะ และที่สำคัญลมพัดเย็นสบายด้วยค่ะ ด้านบนนี้ ติดกับทางเข้าเราจะเห็นป้าย เห็นไหมคะ จะเป็นป้ายล็อกแต่ละล็อกก็คือตรงนี้จะเป็นโซน A ทั้งหมดเลย ด้านบน เอ หนึ่ง ถึง เอ สิบ ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นชุดโต๊ะหินให้นั่งพักเป็นช่วงๆด้วย ก็สะดวกสบายดีค่ะ แล้วก็ไม่ต้องขนอุปกรณ์ลงมาเยอะ ตรงนี้ก็มีโต๊ะเก้าอี้ให้บริการพร้อมค่ะ นอกจากนี้เนี่ยแต่ละจุดเราจะสามารถสังเกตได้ว่ามีจุดต่อเชื่อมปลั๊กไฟ นี่ค่ะ ยกตัวอย่างตรงนี้ เอ สี่ เนาะ นี่ค่ะ มีตู้ไฟให้ใช้บริการค่ะ แต่ละล็อกก็จะมีตู้เป็นของตัวเองสะดวกสบายดีค่ะ ตอนนี้บุ้งพาทุกคนเดินมาเรื่อยๆค่ะ เพื่อไปดูล็อกกางเต็นท์ของเราวันนี้ก็คือล็อก เอ สิบ นั่นเองค่ะ จะอยู่สุดทางเลยค่ะ สามารถจอดรถฝั่งตรงข้ามเหมือนรถเอาตรงนี้ จะอยู่ใกล้ๆกันเลย ล็อกค่อนข้างกว้างค่ะ ถ้าเป็นล็อก เอ สิบ เพราะว่ามันอยู่สุดทาง แล้วก็จะมีไฟประดับต้นใหญ่มาก อยู่ใกล้ๆ ตอนนี้ เอ แปด แล้วค่ะ ถ้าใครอยากได้วิวตรงนี้เป็นมุมอย่างนี้ ตรงนี้เนี่ยคือล็อก เอ แปด นะคะ อยู่ตรงหัวมุมพอดีเลย ก็กว้างอยู่ค่ะ สำหรับเต็นท์ใหญ่ๆ ได้สักหลังหนึ่งหรือว่าเต็นท์เล็กสองหลังได้อยู่ค่ะ และก็มาถึงล็อกที่เราจองเอาไว้นี้ค่ะ ตรงนี้ก็คือล็อก เอ สิบ เป็นล็อกที่อยู่สุดทางเดินเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นมุมส่วนตัวส่วนตัวค่ะ ไว้สำหรับกางเต็นท์ พื้นที่เป็นลานหญ้านุ่มนิ่มค่ะ แล้วก็โล่งกว้าง มีต้นไม้ที่เพิ่งปลูกไว้ เดี๋ยวอนาคตเขาโตเขาคงจะร่มรื่นกว่านี้ค่ะ แต่ตอนนี้ลมพัดเรื่อยๆ อากาศดีค่ะ แล้วด้านล่างก็มีเสียงน้ำไหลสดชื่นมากค่ะ เดี๋ยวบุ้งพามาดูล็อก เอ สิบ กับบรรยากาศรอบๆ กับศาลาที่เป็น option ของคนที่จองทันล็อก เอ สิบ ให้ดูค่ะ ตอนนี้บุ้งพาทุกคนมาดูรอบลาน A แล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะลงไปที่ลาน B เดี๋ยวบุ้งพาไปดูห้องน้ำของลาน A กันก่อนว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ห้องน้ำของลาน A เนี่ยจะอยู่บริเวณเดียวกับลานจอดรถเลยค่ะ ก็คือเป็นห้องน้ำรวมชายหญิงค่ะ ไม่ได้แยกกัน มีทั้งหมด สี่ ห้อง ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณสำหรับล้างอุปกรณ์ค่ะ ตรงนี้ก็มีซิงค์ล้างจานให้สองซิงค์แล้วก็ถังขยะใกล้ๆมือดีมากเลยค่ะ เราไปดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำที่นี่มีทั้งหมดสี่ห้อง ห้องน้ำห้องแรกเป็นแบบชักโครกค่ะ สะอาดสะอ้านดี มีสายชำระให้ด้วย นี่ค่ะ พื้นสะอาดค่ะ แล้วก็ในห้องน้ำก็จะเป็นห้องอาบน้ำในตัวเลยค่ะ ว้าว ที่นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้บริการด้วยนะคะ แล้วก็จะมีชั้นสำหรับวางของเยอะอยู่ค่ะ ดีมากๆเลย แล้วก็มีชั้นวางที่อยู่หลังชักโครกด้วย เราจะได้เอาเสื้อผ้ามาวางไว้ได้เนาะ ไม่เปียก สำหรับที่แขวนเสื้อผ้า อยู่ด้านนี้ค่ะ ห้องน้ำโอเคเลยค่ะ โปร่งโล่ง สะอาด ใกล้ลานด้วยค่ะ ห้องแรกเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวบุ้งพาไปดูห้องอื่นๆกันว่าเหมือนกันไหม ทั้งห้องที่สองก็เป็นชักโครกนะคะ ชักโครกหมดเลย ห้องน้ำที่นี่ทั้งสี่ห้องเป็นห้องน้ำชักโครก ก็คือห้องน้ำรวมกับห้องอาบน้ำทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นทั้งสี่ห้องเลยค่ะ ไม่ต้องแย่งกันใช้ เราเดินมาสุดห้องน้ำเนี่ย เราก็จะเจอกับอ่างล้างหน้าค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะมีอ่างล้างหน้าหนึ่งอ่างกับกระจก แล้วก็ที่วางของเล็กๆน้อยๆค่ะ ถัดจากอ่างล้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นโถปัสสาวะชายค่ะ ตอนนี้บุ้งพาทุกคนรีวิวรอบลาน A เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่นอกจากลาน A แล้วเนี่ยที่นี่ยังมีลาน B ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาทำเป็นสเต็ปค่ะ ลานกางเต็นท์ที่นี่จะเป็นลักษณะเหมือนเนินเขาอะค่ะ ลาน B เราก็สามารถเดินลงไปจากลาน A ได้เลย โดยตรงก็จะมีบันไดให้เดินลงไป ส่วนรถก็จะมีทางรถลงไปค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวบุ้งลงไปดูข้างล่างนะ ว่าลาน B มีที่จอดรถแยกส่วนตัวของเขาไหมค่ะ และนี่คือบรรยากาศของลานกางเต็นท์โซน B ของศิลาแคมปิ้งพาร์คค่ะ ลานโซน B เนี่ยนอกจากจะเป็นลานกางเต็นท์ที่แบ่งล็อกเหมือนโซน A นะคะ จะมีตู้ไฟแยกชัดเจน ที่นี่เนี่ยจะมีจุดทิ้งขยะซึ่งอยู่ภายในลานเลยค่ะ จะไม่เหมือนลาน A ที่เราจะต้องเดินข้ามถนนไปฝั่งลานจอดรถเพื่อไปทิ้งขยะค่ะ เท่าที่บุ้งสังเกตดูนะคะ ลานกางเต็นท์โซน B เนี่ยเหมือนพื้นที่เขาจะค่อนข้างกว้างกว่าลานโซน A ซึ่งอยู่ข้างบนค่ะ บุ้งว่าน่าจะเหมาะกับใครที่มาเป็นกรุ๊ปมากันหลายๆเต็นท์ก็กางตรงนี้ก็น่าจะสะดวกสบายดีอยู่ค่ะ เพราะว่าพื้นที่ลานเนี่ยค่อนข้างกว้างกว่าข้างบน และที่สำคัญค่ะ ตรงนี้มีชิงช้าน่ารักน่ารักไว้ให้เด็กๆ หรือว่าเราเป็น prop ถ่ายรูปด้วยค่ะ ติดกับลาน B ล็อก บี ยี่สิบ ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นเป็นทางถนนซึ่งเราสามารถขับรถลงมาจอดเพื่อลงของได้ค่ะ แต่คงต้องเอารถขึ้นไปจอดไว้ที่ลานจอดรถด้านบนเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีที่สำหรับจอดรถค่ะ จะเห็นว่าเป็นแค่ถนนสำหรับลงของเท่านั้นเองค่ะ และนี่คือบรรยากาศสวยๆที่เรามองลงมาจากลาน B ค่ะ สวยมากๆเลย ข้างล่างเนี่ยนอกจากเราจะเห็นวิวภูเขาสวยๆแล้วเนี่ยค่ะ เรายังเห็นเป็นวิวแปลงผักด้วยค่ะ เป็นผักสลัดสีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ผู้พาทุกคนเดินชมรอบลานเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับช่วงรีวิวลานกางเต็นท์ของเราวันนี้ ก็น่าจะหมดแล้วนะสำหรับลานศิลาแคมปิ้งพาร์คราชบุรีค่ะ น่าจะทั่วแล้วแหละ ก็เดี๋ยวยังไงบุ้งขออนุญาตเอาเต็นท์ลงแล้วก็ไปกางเต็นท์จัดของเข้าเต็นท์ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกันค่ะว่าที่นี่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็รายละเอียดต่างๆยังไงที่เต็นท์ค่ะ ตอนนี้บุ้งก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับที่พักของเราคืนนี้ที่ศิลาแคมปิ้งพาร์คจังหวัดราชบุรีค่ะ ถึงเวลาละที่บุ้งจะมาสรุปรายละเอียดต่างๆของการเข้าพักที่ลานนี้ให้เพื่อนๆฟังค่ะสำหรับการพักที่นี่ก่อนมาเราจะต้องทำการจองมาก่อนนะคะ สามารถโทรจองแล้วหรือว่าไปติดต่อที่หน้าเพจ Facebook ของศิลาแคมปิ้งพาร์คได้เลยค่ะ search เจอใน Facebook เลยค่ะ เข้าที่นี่ค่ากางเต็นท์อยู่ที่ผู้ใหญ่คนละสองร้อยบาท เด็กอายุต่ำกว่าแปดขวบเข้าพักฟรีค่ะ ที่นี่เนี่ยมีไฟฟ้าให้ใช้ เวลาเช็คอินอยู่ที่เที่ยงเช็คเอาท์เที่ยงเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าถ้าเรามาก่อนเนี่ยก็สามารถโทรเข้ามาเช็คได้ค่ะ ถ้าพื้นที่ว่างเจ้าของที่นี่ใจดีค่ะ อารมณ์อร่วยให้ได้ เราสามารถเข้ามาเดินดูแล้วก็เข้ามากางล็อกที่เราจองเอาไว้ได้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับห้องน้ำ ห้องน้ำห้องส้วมที่นี่ชายหญิงรวมกันนะคะ มีทั้งหมดสี่ห้องค่ะ มีอ่างล้างหน้า แล้วก็มีโถปัสสาวะ มีจุดสำหรับล้างอุปกรณ์ค่ะ อยู่ที่บริเวณห้องน้ำเลย ซิงค์สองอัน แต่ว่าเตรียมอุปกรณ์ล้างจานมาเองนะคะ ห้องน้ำที่นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ ห้องน้ำสี่ห้องมีเครื่องทำน้ำอุ่นทั้งสี่ห้องเลยค่ะ อากาศเย็นๆหรือฝนตกๆไม่ต้องกลัวหนาวค่ะ ที่นี่มีน้ำอุ่นสบายๆให้เราอาบด้วยสำหรับใครที่ขนสัมภาระมาเยอะนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าลานจอดรถที่นี่สามารถจอดเทียบกับลานได้เลย ในกรณีที่เราจองลานกางเต็นท์โซน เอ เอาไว้ เราสามารถเอารถเทียบแล้วก็เอาของลง แล้วก็เอารถไปจอดที่ลานใกล้ๆได้ค่ะ แต่ในกรณีที่เราจองลานโซน B ซึ่งอยู่ด้านล่าง เราสามารถเอารถวนเข้าไปด้านล่างก็คือด้านลาน บี หนึ่ง กับลาน บี ยี่สิบ สามารถเอารถเข้าเทียบได้ แล้วก็เอาสัมภาระลงค่ะ ที่นี่ไม่มีรถเข็นให้ใช้นะคะ สำหรับใครที่สัมภาระเยอะ เตรียมรถเข็นติดมาด้วยก็ดีค่ะ สำหรับสัญญาณมือถือของร้านนี้ เอ เอส มีค่ะ สัญญาณ ห้าจี เอ เอส เต็มเลย สัญญาณเต็มที่สามารถนั่งเล่นมือถือฟินๆ รับโทรศัพท์ได้สบายมากค่ะ จุดต่อปลั๊กไฟที่นี่จะมีจุดต่อปลั๊กไฟให้ทุกล็อกเลยค่ะ ในแต่ละล็อกจะมีจุดต่อปลั๊กไฟเป็นของตัวเองค่ะ สายต่อพ่วงก็ไม่ต้องเตรียมมายาวมากค่ะ ระยะประมาณ ห้า เมตรก็ใช้ได้อยู่ค่ะที่นี่เราสามารถทำอาหารหน้าเต็นท์ได้นะคะ แต่ว่าไม่สามารถก่อไฟบนพื้นได้ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นหญ้าสวยๆ นุ่มๆ ดังนั้นเนี่ยการทำอาหารเนี่ยก็ต้องระวังพื้นหญ้าให้ทางร้านเขานิดนึงค่ะ เราจะได้มีหญ้าสวยๆ เอาไว้กางเล่นนานๆค่ะสำหรับเพื่อนๆที่มีสัตว์เลี้ยงมาแคมปิ้งด้วยที่นี่สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้าพักได้นะคะ แต่สำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองตลอดเวลาค่ะสำหรับเรื่องอาหารการกินอย่างที่บุ้งบอกว่าที่นี่สามารถทำอาหารหน้าเต็นท์ได้ค่ะต้องเตรียมอาหารเข้ามาค่ะ หรือใครไม่อยากกลับมาทำอาหารหน้าเต็นท์เองเนี่ยต้องซื้ออาหารสำเร็จเข้ามาจากด้านนอกนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยยังไม่มีบริการอาหารตามสั่งหรือว่าหมูกระทะในร้านค่ะ แล้วก็เครื่องดื่มด้วยเช่นกันค่ะ ก็เตรียมเข้ามาเผื่อไว้เลยค่ะ ลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะ เป็นลานกางเต็นท์บรรยากาศดีอีกจุดหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าถ้าคืนนี้ฝนตกเนี่ยพรุ่งนี้เราจะได้เห็นหมอกฟินๆไหม เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับอ่างเก็บน้ำด้วย แล้วก็ด้านหน้าลานก็จะมีป่ามีสวนสวยงามมากๆเลยค่ะ ลมพัดเย็นสบายค่ะ ลานนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบความสงบ แล้วก็เน้นความเป็นส่วนตัวค่ะ เพราะว่าไม่ได้เน้นรับจำนวนลูกค้าเยอะๆ ดังที่บุ้งเห็นเนี่ยด้านบนจะมีล็อกอยู่แค่อยู่แค่สิบล็อกเท่านั้น เอ หนึ่ง ถึง เอ สิบ ส่วนด้านล่างจะมี บี หนึ่ง ถึง บี ยี่สิบ ค่ะ แต่ละล็อกมีสัดส่วนเป็นของตัวเอง มีโต๊ะให้ใช้ มีศาลาให้ใช้แล้วแต่ล็อกที่เพื่อนๆจองมาทันค่ะ ที่นี่เนี่ยสวยงามมากๆ เป็นลานกางเต็นท์แสนสงบอีกที่หนึ่งที่บุ้งแนะนำเลยค่ะโอเค เราสรุปรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับร้านนี้ให้ฟังเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราหนีไปพักผ่อนก่อน เด็กๆลงไปวิ่งเล่นเล่นชิงช้าด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงเรามาเจอกันตอนเย็นช่วงครัวแคมป์นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงครัวแคมป์ค่ะ สำหรับเมนูอาหารเย็นนี้ของเราเป็นเมนูง่ายๆ ง่ายตลอด ไม่เคยมีอะไรยากเลยบ้านนี้ เมนูวันนี้เราจะทำเป็นหมูย่างค่ะ ทานกับผัก ผักก็เตรียมมามีหน่อไม้ฝรั่ง มีบรอกโคลี แล้วแต่ชอบค่ะ ใครชอบอะไรก็เตรียมอย่างนั้น แล้วก็เตรียมมาสามอย่าง เอาที่หาได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป ใช้กระทะอันเดิม ปลาบปลื้มใจมากกับกระทะใบนี้ สั่งออนไลน์มาจากแอปแอปส้มค่ะ ใบละ ร้อยสองร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ ทำได้หลากหลายเมนู แต่ว่ากระทะมันแอบบางเนาะ แล้วก็คุมความร้อนยากนิดนึงค่ะ ต้องเปิดไฟค่อนข้างเบา ไม่งั้นอาหารของเราจะไหม้ ไม่ได้กิน ย่างหมูรอบนี้บุ้งใช้เป็นเนยนิดหน่อยค่ะ เนยนี่ก็บุ้งก็ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนจะเข้ามาในแคมป์นี่แหละ หาไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ เอาเนยทาๆนิดนึงให้มันไม่ติดกระทะ หมูวันนี้เช่นเคย เราหมักมาเรียบร้อยแล้วจากที่บ้านค่ะ บุ้งใช้เป็นเนื้อหมูสันนอกค่ะ เดี๋ยวนี้เขาจะหั่นเป็นชิ้นแบบสเต็กไว้ให้พอดีแล้ว ก็เอามาทุบนิดนึง ใครมีที่ทุบหมูก็ใช้อันนั้นละค่ะ ถ้าไม่มีก็สากบ้านเรานี่ละค่ะ ไม้ตีพริกสามารถใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็หมักแบบที่ชอบ อันนี้บุ้งก็หมักทั่วไปเลยค่ะ น้ำมันหอย พริกไทย น้ำตาล แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวนิดหน่อยเพื่อให้มีกลิ่นหอมๆเวลาย่างค่ะ วันนี้สำหรับสี่คนบุ้งเตรียมหมูมาทั้งหมดห้าชิ้น แต่ว่าเดี๋ยวลองมาดูกันก่อนว่ามันจะล้นกระทะหรือไม่ โอเค ใส่เพิ่มก่อนนะ ตอนนี้วางไปห้าชิ้นแล้วค่ะ เต็มกระทะเลย เมื่อกี้เนยน้อยไปหน่อย เดี๋ยวบุ้งหยอดเนยเพิ่มนิดนึงตรงกลางกับข้างๆ จะได้ได้เนยทั่วถึงกันค่ะ สูตรหมักหมูของบุ้งอะค่ะ เวลาบุ้งหมักหมูสำหรับย่างหรือว่าทำเนื้อสเต็ก บุ้งจะใส่น้ำมันไปนิดนึง น้ำมันพืชก็เป็นพวกน้ำมันมะกอกก็ได้ น้ำมันรำข้าวก็ได้ ใส่ไปตอนหมักหมูเลยค่ะ แล้วก็หมักเสร็จแล้วก็แช่ตู้เย็นทิ้งไว้สักหน่อยนึงเพื่อให้มันเข้าเนื้อ มีความรู้สึกว่าถ้าเราหมักใส่น้ำมันไปด้วยอ่ะ แล้วเนื้อหมูมันจะชุ่มฉ่ำ แล้วก็นุ่มขึ้น เวลาย่างก็ติดกระทะน้อยลง เพราะมันเป็นน้ำมันนะเนาะ ลองดูค่ะ ลองเอาไปทำที่บ้านดู เผื่อชอบเหมือนบุ้ง ตอนนี้กลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะ ระวังหมูไหม้ด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่ากระทะมันค่อนข้างบางแหละของบุ้งอ่ะ ก็คอยพลิกๆดูนิดนึงค่ะ ถ้ามันทำท่าจะไหม้ข้างนึงก็หมุนเอา เพราะว่าความร้อนมันไปกระจุกอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวเราย่างหมูไปเรื่อยๆค่ะ รอหมูสุกแล้วเดี๋ยวบุ้งค่อยมาย่างผัก เสียงมาแล้ว ซอสกับเนยกำลังเดือดปุดๆเลยค่ะ ตอนนี้กลิ่นมาแล้วด้วยค่ะ หอมมากๆ บุ้งชอบมากๆเวลากลิ่น หมูที่ทอดหรือว่าย่างใส่เนยอะค่ะ กลิ่นเนยกับกลิ่นหมูมันปนกันหอมๆเนาะ ระหว่างรอหมูสุกมาเตรียมผักกันค่ะ อย่างที่บอกว่าวันนี้บุ้งเตรียมบรอกโคลีมาด้วย ก็ไปล้างมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มาหั่นเป็นดอกเล็กๆ พอดีคำจะได้ทานง่ายๆค่ะ จริงๆใครจะใช้เป็นมันฝรั่งแครอทหรือว่าฟักทองก็อร่อยนะคะ ฟักทองย่างเนยก็อร่อย โรยเกลือแค่นิดหน่อยก็อร่อยแล้วค่ะ ผักสดๆ พริกหยวก พริกหวาน โทษค่ะ ไม่ใช่พริกหยวก พริกหวานสีเหลือง ถามว่าทำไมมาแค่ครึ่งหัว เหมือนเดิมค่ะ เหลือจากในตู้เย็นที่บ้าน บุ้งก็เลยติดมาด้วย เพราะว่าถ้าทิ้งไว้ในตู้เย็นยิ่งนานวันมันก็ยิ่งไม่สดเนาะ เอามาทานตอนยังสดๆดีกว่าค่ะ เสร็จละเตรียมผักเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวคราวนี้เราก็ต้องมาย่างหมูให้สุกกันก่อน แล้วเดี๋ยวจะได้เอาผักลงไปย่างต่อ แล้วจะได้มาทานข้าวเย็นกันค่ะ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วค่ะ ก็แดดเริ่มร่ม ลมเริ่มตก แต่ว่าข้อดีของที่นี่คือลมพัดเย็นสบายมากค่ะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับเนินเขาที่บุ้งบอกอะแล้วก็มันเปิดโล่งทำให้ลมมันวิ่งผ่านเบาๆสบายๆค่ะ อากาศดีมากๆ บอกแล้วว่าใครที่เน้นความสงบพักผ่อนสบายๆอ่ะบุ้งแนะนำที่นี่มากๆเลย เพราะว่าวันนี้เหมาลาน วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ เป็นวันอาทิตย์ที่ไม่มีใครมาเพิ่มแล้ว ก็เหมาลานนอนกันไปเลย คืนนี้ลานนี้เป็นของเราค่ะ ที่นี่เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ลานที่คอยดูแลนอนที่นี่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง ถ้าเหมาลานก็ยังมีคนนอนเป็นเพื่อนค่ะ เราไม่เหงาแน่นอนค่ะ ลมแรงมากเลยค่ะ กลัวหมูไม่สุก เอาที่กันลมตั้งดีกว่า กันฝั่งที่ลมมา นิดนึง เดี๋ยวไม่ได้ทาน โอเค ที่กันลมเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ เวลาไปแคมป์แล้วลมแรงๆ บางทีในคลิปหลายๆคลิปอาจจะไม่ค่อยเห็นบุ้งใช้ แต่ว่าเวลาที่ชงกาแฟอะไรอย่างเงี้ยตอนเช้าอ่ะใช้บ่อยมาก เพราะว่าช่วยได้เยอะมาก ของดี ดีมากๆเลย ย่างหมูกันต่อค่ะ ใกล้ได้ทานละ เดี๋ยวหมูสุกแล้วจะได้ใส่ผักกัน ตอนนี้หมูก็เริ่มสุกแล้วค่ะ แต่ว่าน้ำหมูออกมาเยอะเลย บุ้งก็เลยเร่งไฟนิดนึงเพื่อให้น้ำมันงวดลงค่ะ ก็เนี่ยกำลังค่อยๆพลิกดูด้วย เพราะเราเร่งไฟ เดี๋ยวหมูไหม้ เกือบได้กินแล้ว เดี๋ยวหมูสุกแล้วบุ้งจะเอาลงมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จะได้ทานกันง่ายๆ ระหว่างนั้นก็เดี๋ยวจะเอาผักลงเลย แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวได้กิน สุกแล้วค่ะ หอมมากๆเลย เดี๋ยวเรายกลงค่ะ บุ้งยกลงไปตั้งพักเอาไว้ในจานก่อน พักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ค่อยหั่นเป็นชิ้นพอดีทานค่ะ เดี๋ยวยกหมูออกก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะได้เอาผักใส่กระทะแทนค่ะ ตอนนี้เบาไฟนิดนึง โอ้ หอมอะ ตอนนี้ในกระทะมีน้ำมันอยู่ค่ะ บุ้งจะยังไม่ใส่เนยเพิ่มเนาะ ก็คือใช้น้ำมันจากหมูที่มีนี่แหละค่ะ มาทำผักต่อ คราวนี้เรามาใส่ผักที่เตรียมมา บุ้งใส่บรอกโคลีก่อน อืม หอมค่ะ น้ำมันหมูผัดกับผักเนี่ยหอมมากๆ เย็นนี้เราจะทานแค่หมูกับผักค่ะ ไม่ได้ทานข้าวเพิ่มละ แล้วก็หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งอันนี้บุ้ง หักเฉพาะที่อ่อนๆเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พริกหยวก เสร็จแล้วเราก็โรยเกลือไปหน่อยค่ะ เพิ่มรสชาติให้กับผักของเรา นี่ ผักย่างง่ายๆ ง่ายทุกอย่างจริง เดี๋ยวยังไงย่างผักเสร็จแล้วเดี๋ยวบุ้งจะเรียกเด็กๆมาทานข้าวเย็นกันแล้วค่ะ วันนี้ขออนุญาตพักผ่อนก่อน ทานข้าวเรียบร้อย เดี๋ยวจะไปอาบน้ำล้างของแล้วก็นอนพักละ ยังไงพรุ่งนี้เช้าเรามาเจอกันนะคะ เดี๋ยวบุ้งเก็บบรรยากาศตอนเช้าๆของร้านนี้มาให้ดูกันค่ะ อรุณสวัสดิ์จากศิลาแคมปิ้งพาร์คจังหวัดราชบุรีค่ะ นี่คือบรรยากาศยามเช้าหน้าบ้านของเราค่ะ เมื่อคืนนอนเย็นสบายมากเลยค่ะ ฝนไม่มีนะ แต่ว่าอุณหภูมิมีแค่ ยี่สิบหกจุดห้า องศาเท่านั้น นอนเย็นมีห่มผ้าห่มสบายมากๆเลยค่ะ สำหรับเช้านี้บรรยากาศเปิดโล่งมากค่ะ หมอกไม่มีค่ะ อาจจะเพราะเมื่อคืนไม่มีฝน แต่ว่าน้ำค้างลงค่อนข้างแรงมากเลยค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะ การเดินทางมาที่นี่ง่ายสุดๆค่ะ Point จี พี เอส มาได้เลยที่ศิลาแคมปิ้งพาร์คจังหวัดราชบุรีค่ะ ที่นี่อยู่บริเวณตำบลบ้านบึงค่ะ เดินทางใกล้ๆจากกรุงเทพแค่ สองชั่วโมงครึ่งเท่านั้นค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะสำหรับทริปหน้าเร็วๆนี้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
เรายังมีคลิปอื่นๆให้ได้รับชมกันอีกด้วยนะคะ กดเลยค่ะ